ครับงาน Train the Leader to Master Reader ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกของโครงการอ่านล้านเล่มประเทศไทยนะครับ ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดจริงๆครับ ผมคิดว่าในการอ่านหนังสือเนี่ยเดิมทีเราพูดถึงอยู่ในวงคนที่อาจจะชอบอ่านอยู่แล้วนะครับ ความหวังของประเทศไทยก็คือทำไงถึงจะขยายไปยังผู้นำการอ่าน ซึ่งเขายินดีประกาศจะไปขยายการอ่านอย่างเต็มใจนะครับ และวันนี้ก็ได้เห็นทุกๆคนร้อยกว่าชีวิต แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยได้มาประกาศเจตนารมณ์นะครับ แล้วก็เหมือนกับทุกคนเจอพันธมิตรร่วมกันที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทย ตรงนั้นเป็นสิ่งที่ชื่นใจมากครับ ในฐานะของตัวแทนผู้จัดงานนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าปัญหาที่เราคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่มากทำไงถึงจะเปลี่ยนสถานะการอ่านวัฒนธรรมการอ่านของเมืองไทยไม่น่าจะเปลี่ยนได้นะครับ แต่มาตอนนี้เนี่ยมั่นใจเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คนไทยขาดเนี่ยไม่ใช่ความเก่งหรือความอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะสร้างวัฒนธรรมการอ่านวัฒนธรรมสังคมการรู้ สิ่งที่ขาดไปก็คือเราลงมือแล้วก็เป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆนะครับ เพราะเราพบว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่จุดกระแสตามกระแสได้นะครับ ถ้าหากว่าเราดึงพลังบวกของแต่ละคนออกมานะครับ เอามาใช้กับเรื่องนี้ครับ เรื่องการอ่านเรื่องส่งเสริมให้ทุกคนเป็นสังคมอุดมปัญญานะครับ พวกนี้เนี่ยจะแผ่ติดไปอย่างรวดเร็วนะครับ และตอนนี้กลุ่ม Master Reader รุ่นที่หนึ่งที่มาเนี่ยก็จะได้เคล็ดลับตรงนี้ไปโดยตรงนะครับ แล้วก็เชื่อว่าจุดแรกของความพยายามเราจะแผ่ขยาย แล้วก็เชื่อมากเลยครับว่าพลังของทุกคนที่มาในคืนนี้เนี่ยจะจุดต่อต่อต่อไปนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อนาคตที่ไม่คิดว่ามันจะขยื่นได้นะครับ อย่างเช่นการขยับเขยื้อนปัญหาการอ่านของประเทศไทยนะครับ ผมมีความรู้สึกชัดเจนเลยครับมันขยื่นแล้วนะฮะ เพราะว่าโครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการที่เน้นให้คนมีการแชร์ inspire แชร์แล้วก็ inspire นะครับ แล้วก็เชื่อมากเลยครับว่าเคล็ดลับที่เห็นตัวนี้จากโครงการนะครับ วันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ จะขยายจาก สิบ เป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน จากพันเป็นแสน แล้วก็เชื่อว่าตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่จะทำให้อนาคตของประเทศไทยก้าวสู่สังคมอุดมปัญญาได้ โดยตรงกับบุคลิกประเทศไทยด้วยครับ